เพื่อนๆคะไส้นะคะ เยอะแล้วก็อร่อยหอม เขาเรียกว่า หวานมันเค็มแบบสมัยก่อนอะแบบคนสมัยก่อนทำอะค่ะเพื่อนๆแล้วแป้งก็จะนุ่มนะคะนุ่มหนึบอร่อยแล้วลูกใหญ่มากลูกใหญ่เราไม่แพงนะคะ6 ลูก 20สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะลิศอยู่ที่ปากคลองตลาดค่ะลิศพาเพื่อนๆมาร้านเจ้เล็กปากคลองนะคะ เจ้เล็กสวัสดีค่ะ เจ้เล็กมีเป็นขนมไทยนะคะเป็นขนมไทยโบราณ นี่ลิศได้กลิ่นหอมของขนมต้มเนี่ยมาตั้งแต่ไกลแล้วหอมมากหอมมะพร้าว ควันเทียนไหมคะ หอม6 ลูก 20 บาทค่ะเพื่อนๆลูกใหญ่ๆนะ เจ๊กำลังปั้นไส้เหรอ
ปั้นขนมต้มค่ะ
ปั้นขนมต้มนะคะ ทำใหม่ๆเลย อันนี้ข้าวเหนียวมูนค่ะ
ข้าวเหนียวมูนค่ะ
ขายยังไงคะข้าวเหนียวมูน
เป็นโลโลละ160ค่ะ
โลละ160เท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆ มีขนมนะคะมีอันนี้เป็นข้าวเหนียว
เหนียวแก้วข้าวเหนียว
แก้วขนมพวกนี้ราคายังไงอะคะเจ๊
20 บาทค่ะ
20 บาทเท่านั้นเองข้าวเหนียวแก้วแล้วอันนี้เป็น
ตะโก้
ตะโก้เผือกกะทิหนาๆเลยนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย
มีถั่วกวนข้าวเหนียวแดง
โอ้ยน่ากินอ่ะ
หม้อแกงขนมตาลวุ้น
วุ้นนะคะมี ขนมตาลค่ะเพื่อนๆขนมตาลดูน่าทานมากเลย อันนี้หม้อแกงค่ะ20 บาทหมดเลยเหรอคะ ขนมมันนะคะแล้วก็อันนี้เป็นขนมงานมั่นใช่ไหมที่เขาเรียก
ใช่ใช่ค่ะ
พวกถั่วตัดอะค่ะเพื่อนๆแล้วก็ไอเม็ด ตอนเล็กๆหนูเรียกไข่จิ้งจกอะ
ใช่
ห่อละเท่าไหร่อะคะ
ลูกกวาดห่อละ70 บาท
ห่อละ70ค่ะ ถั่วตัดนะคะพวกนี้ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะ นี่ขนมฝรั่งกุดีจีนค่ะเพื่อนๆ30 บาท หมูเจ้านี้อร่อยนะคะ
ข้างในข้างนอกนะข้างในข้างนอกข้างใน
คุณเล็กซอย 9นะคะลูกแม่สีหลานยับเป้าค่ะเป็นเจ้าเก่าแก่แล้วนะร้านเนี้ย เผือกข้าวต้มมัดนะคะ ขนมเทียน ขนุนนะคะ ขนุน30 บาท มีปลาทูด้วยอ่ะ20 15 บาทกล้วย เดี๋ยวซื้อกล้วยกลับบ้าน มีน้ำตาลนะคะ35 บาท สับปะรด40เท่านั้นเองหัวละ40นะคะ กุนเชียง เจ๊เล็กจ๋าเจ๊เล็กขายมานานหรือยังอะคะ กี่ปีแล้วคะ
30 กว่าปีแล้วค่ะ
โหนานมาก อยู่ตรงปากทางเข้าเลยนะคะ ไม่เดินเข้ามานิดเดียว ขายวันอะไรบ้างอะคะ
ขายตลอด24 วัน
ทุกวันเลย ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะเจ๊
ขาย24 ชั่วโมง
ขาย24 ชั่วโมงเลยเพื่อนๆ ถ้าอยากทานขนมนะคะ แวะมาได้ ทองหยิบทองหยอดอะไรพวกนี้มีนะคะ ยังไม่หมดนะเนี่ย ขนมเปียกปูนค่ะ ข้าวเหนียวก็มี อันนี้เขาเรียกอะไรนะ หนูลืมไปแล้วค่ะข้าวตอกเพื่อนๆข้าวตอกข้าวตอกหาทานยากนะคะ
ข้าวตอกค่ะ
เนี่ยหายากเลยตัวข้าวตอกเนี่ย ขายถุงละเท่าไหร่คะข้าวตอก
80
80ถุงใหญ่นะคะถุง20
ถุงเล็ก 20
บาทถุง
โอ้อันนี้20อันนี้40
เนี่ย20เพื่อนๆข้าวตอก เขาเรียกข้าวตอกขนมโบราณ อันนี้เป็น ถั่วเหรอ
อันนี้ขนมกง
ขนมกง
อันนี้พวกเครื่องทอง
ซื้อไปไหว้ซื้อไปอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ไปทำพิธีพวกนี้งานแต่ง
งานแต่งนะคะ ทองหยิบทองหยอดแบบนี้ อันนี้ เขาเรียกอะไรนะ
ฟักเชื่อม
ผักเชื่อม มีบางตัวนะลิศกินตอนเด็กๆนะคะลิศก็ลืมชื่อเหมือนกัน โหเพื่อนๆ ขนมแบบนี้มีเสน่ห์นะคะ เป็นขนมไทยโบราณ ขนมไหว้ขนมงานมั่น ราคาไม่แพงค่ะ ร้านเจเล็กเปิด 24 ชั่วโมงนะคะ แวะมาอุดหนุนกันได้ เจเล็กสั่งขนมร้านเจเล็กได้ไหม ถ้ามีคนอยากสั่ง พวกข้าวเหนียว พวกขนมอะไรพวกนี้ได้หมดนะคะลิศรบกวนขอเบอร์โทรหน่อยค่ะ
082
082
786
786
6 9036
9036 อีกรอบค่ะเจ๊ 082
082 786 9036
เผื่อเพื่อนๆอยากทานขนมหรือว่าทำข้าวเหนียวอะไรพวกนี้โทรมาสอบถามโทรมาสั่งได้หมดนะคะ ก็แวะมาเอามาไม่ยากเลยค่ะ อยู่ปากคลองตลาดเลย เดี๋ยวลิศปัก Google Map เอาไว้ อันนี้ต้มเสร็จแล้ว ก็เอามาคลุกมะพร้าวใช่ไหมคะ มะพร้าวนี้เราต้องนึ่งเอาไว้ก่อนไหม
นึ่ง นึ่ง
เพราะถ้าไม่นึ่งนี่เขาจะเสียไวใช่ไหม
เดี๋ยวง่ายนี่ใส่เกลือ นึ่งแล้วใส่เกลือ
ใส่นึ่งแล้วใส่เกลือนิดหน่อย
ค่ะ
ทานไปก็จะมีรสชาติเค็มๆหวานๆไส้หวานๆนิดนึง
รสเค็ม ค่ะ ใช่หวาน
แล้วก็ตัวแป้งก็จะหนึบๆนุ่มๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หอมค่ะ
ข้าวเหนียว
ขอบคุณมากนะคะเจ๊ขอให้ขายดีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆวันนี้ลิศฝากร้านเจ้เล็กปากคลองตลาดเอาไว้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะ